ความดันอยู่ในค่าปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าความดันปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ เรื่องความดันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นกันง่ายจริงๆค่ะทุกคน ถ้าเกิดความดันอยู่ในค่าปกติโดยที่ไม่ต้องกินยาหมอนะคะ คุณหมิวคือเริ่มแรกเลยพี่ยังไม่ได้เป็นเขาถามว่าถ้าเขายังไม่ได้เป็นนะคะ ควรที่จะอยู่เท่าไหร่ คือความดันของคุณนะคะ ไม่ควรเกิน 140 ตัวล่าง 90 นะคะ ตัวล่างตัวบนประมาณนี้มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ให้คุณดูก่อนว่าเกิน 140 ไหม หรือต่ำกว่านั้นไหม ต่ำกว่านั้นได้นิดหน่อย ต่ำกว่านั้นก็อาจจะ 120 130 140 ไม่เกินนี้ค่ะ ทีนี้ตัวล่างตัวบน 140 90 ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามสอบถามเกี่ยวกับความดันเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะว่าความดันโลหิตสูงนะคะ อันตรายมากๆนะคะ ส่งผลทำให้เราเป็นทั้งเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก และเป็นสโตรกได้ในอนาคตนะคะ วันนี้ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพสอบถามเพิ่มเติม สามารถ direct message มาได้เลย ฝากตัวกรูแคร์ไว้ด้วยนะคะ ลดทั้งเบาหวานความดันไขมัน วันนี้ใช้ชีวิตให้สนุกค่ะ Have a nice day ค่ะ แอบกระซิบค่ะ ใครความดันเท่าไหร่สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ จะได้ช่วยให้คำแนะนำค่ะ